วันนี้ก็ทำการบ้านมาให้นะครับกับมุมมองพอเป็นมุมมองของตลาดนะครับท่ามกลางประเด็น ภาษีการค้าที่เฉลยออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะไปรับชมกันนะครับ ภาษีการค้าเฉลยโลกเตรียมเจอ Stagflation แต่คาดตลาดหุ้นโลกจะตอบรับแบบไม่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เริ่มต้นไปดูกันที่ภาษีการค้าที่เก็บนะ ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยแทบไม่ต่างจากจีนเลยที่โดนไป 30% ส่วนเพิ่มล่าสุด นะครับ ดังนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงนะที่อาจจะมีการเจรจาแล้วลดลงต่ำกว่านี้ผมว่าสูงกว่านี้เป็นไปได้ยากนะครับ ประเทศที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือประเทศยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะ ที่โดนไป 25% อันนี้ถือว่าโอ้โหนี่ขนาดประเทศมิตรแล้วนะญี่ปุ่นก็เพิ่งไปลงทุนในสหรัฐมากมาย พอมาดูทางฝั่งอาเซียนเนี่ย เศร้าจริงนะฮะคือประเทศเดียวที่ประเทศที่โดนสูงกว่าเราเนี่ยมีแต่เป็นไม่ได้เป็นคู่แข่งหลักเลยคือลาวพม่าเขมรนะแต่ประเทศที่ ทัดเทียมกับเรานะในแง่ขนาดเศรษฐกิจคืออินโดนีเซียมาเลเซีย นะครับหรือเวียดนามที่กำลังตามมาเนี่ยยังโดนต่ำกว่าเรานะอินโดนีเซียโดน32มาเลโดน25นะครับแล้วก็เวียดนามโดน20นะฮะ โดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยทำให้ รอบนี้เนี่ยในแง่ของการผลิตเนี่ยเรา ได้รับผลกระทบแน่นอน และนอกจากนี้ทรัมป์ก็ยังบอกนะยังมีถ้าเป็นเรื่องของ sector tariff นะ จะแยกต่างหากซึ่งตอนนี้ ประเด็นใหญ่ของโลกเนี่ยอยู่ที่ภาษีรถยนต์เลย ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีเนี่ยนะครับ ส่งออกนะไปสหรัฐเนี่ยเยอะมากเลยในส่วนอะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์นะเป็นแสนแสนล้านดอลลาร์ต่อปีนะรถนะอย่างโตโยต้านะครับรถเกียร์นะครับเป็นต้นนะครับ รวมไปถึงสินค้าชนิดอื่นๆซึ่งยังมีตามมานะครับดูสิครับขนาดเล็กๆน้อยๆนะโซลาร์เซลล์ในลาวเนี่ยโดน 40% อันนี้คืออัตราภาษีอะไรครับ อัตราภาษี transshipment แบบเดียวกับที่เวียดนามเจอก็คืออเมริกาเขาก็ทำงานละเอียดแล้วว่าเขาก็มั่นใจว่าที่ลาวส่งโซลาร์เซลล์ไปอเมริกานี่ของจีนแน่นอนนะ800ล้านดอลลาร์พี่เอาหมดนะฮะ ในจดหมายเนี่ยนะครับจะมีประโยคนึงที่บอกว่า ยังเปิดโอกาสคือถ้านานาประเทศใช้คำว่าเปิดตลาดให้คือคิดภาษีจากสหรัฐ 0% นะก็จะลดอัตราภาษีนี้ให้ก่อนวันที่1สิงหา แปลว่ามัน open ต่อการเจรจาคือ open to negotiate อันเนี้ยมันก็เป็นสาเหตุหลักอันนึงที่ทำให้ตลาดหุ้นโลกเนี่ยไม่ได้ตอบรับในแนวลบมากขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับก็คือ soft landing นะครับ พี่ปั๊บเนี่ยนำรายงานเกี่ยวกับ World Bank มาให้ดูกันในสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยโชว์ให้ดู นะครับคาดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะชะลอตัวแต่ไม่ถึงกับหดตัวนะปีนี้โลกเหลือโตแค่ 2.3% นะโตเตี้ยมากนะครับอเมริกาเหลือ 1.4 ยุโรป 0.7 ญี่ปุ่น 0.7 Emerging Market ก็แย่ไม่แพ้กันนะครับ 3.8 ประเทศไทยเหลือ 1.8 โอ้โห ต่ำกว่าโลกอีกนะครับแล้วก็มีการลดประมาณการค่อนข้างมากแม้จะไม่ได้เป็นเศรษฐกิจถดถอยแต่ก็โตต่ำนะครับในรอบ 17 ปีเพราะฉะนั้นนี่คือ soft landing ขณะเดียวกัน World Bank ถ้าลงไปในรายละเอียดเอกสาร100กว่าหน้าเนี่ยก็คาดการณ์คล้ายๆกับ สำนักอื่นๆก็คือเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยจะถูกดีดขึ้นมาแต่มันถูกดีดขึ้นมาประมาณสักเกือบๆครึ่งเปอร์เซ็นต์ไปเป็น 3% เพราะฉะนั้น ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า stagflation คือเศรษฐกิจโตน้อย แต่เงินเฟ้อออกมาเยอะนะครับ ไปกำหนดมุมมองภาวะตลาดกันนะครับ ที่เห็นในรูปเนี่ยไม่ใช่ปีนี้นะครับคือช่วงปี 2019 2020 ก่อนที่จะถึงโควิด ผมเห็นตลาดรอบนี้มีภาพที่คล้ายๆกัน สิ่งที่เราฟังวันนี้มันฟังดูร้ายแล้วก็รุนแรง แต่ตลาดที่จะเคลื่อนไหวหลังจากนี้ผมคิดว่ามันจะไม่ได้รุนแรงแบบนั้น ในปี 2019 นะครับประกาศภาษีครั้งแรกก็ตกใจตลาดลง 20% รอบนี้ก็ลง 20% หลังจากนั้นตลาด rebound ขึ้นและทำจุด all time high เหนือกว่า all time high เดิมประมาณสัก 1% เหมือนรอบนี้เลยไหมครับ แล้วหลังจากนั้นตลาดก็มีการปรับฐาน การปรับฐานเนี่ยเกิดขึ้น 7.46% แต่ปัจจัยที่สำคัญคือด้านบนครับ เห็นไหมครับเฟดเนี่ยช่วงที่มี tariff เป็นยังไงคงดอกเบี้ยไปก่อนครึ่งปี แต่แล้วพอครึ่งปีหลังเศรษฐกิจได้รับผลกระทบนะฮะเฟดก็ลดดอกเบี้ย เหมือนกันครับรอบนี้คล้ายกันเลย เฟดก็ต้องคงดอกเบี้ยก่อนดูผลกระทบจาก tariff เส้นสีม่วงนะทุกคน แต่แล้วนะครึ่งปีหลังพอเฟดเข้าสู่โหมดลดดอกเบี้ยอเมริกาหุ้นก็จะปรับตัวขึ้นได้ต่อ เพราะมันเป็นเงื่อนไขของการลดดอกเบี้ยในภาวะที่ไม่ใช่เศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะครับรอบนี้คล้ายกันไหมครับเฟดลดดอกเบี้ยมาแล้วแต่ไม่ได้ลดต่อนะคงดอกเบี้ยเอาไว้หุ้นอเมริกาดีดขึ้นทำ all time high ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะกระตุ้นตลาดหลังจากนี้คือ อเมริกาหรือเฟดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้ามาประคับประคองเศรษฐกิจเงินเฟ้อแม้จะขึ้นบ้างแต่ถ้าเศรษฐกิจได้รับผลกระทบเนี่ยเดี๋ยวเฟดก็จะลดดอกเบี้ยดังนั้นผมเชื่อว่าตลาดเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะมีการปรับฐานหากมีการปรับฐานเนี่ยจะเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นต่อดังนั้น target เวลาปรับฐานเพื่อขึ้นต่อผมมองเนี่ยนะครับ S&P 500 ที่ประมาณ 5,730 นะ 6,300 เนี่ยเหลือ 5,730 ก็ประมาณ 8% นะครับ แต่ยังการันตีไม่ได้นะว่ามันจะปรับหรือไม่ปรับ ถ้าส่วนตัวให้ผมมองผมคิดว่าน่าจะมีการปรับบ้างแหละ ขึ้นมาตั้ง 30% ใจคอจะไม่ปรับเลยเหรอ แต่ว่า emerging market เนี่ยมีโอกาสปรับค่อนข้างสูงนะ emerging market ex China เนี่ยขึ้นมาประมาณ 30% เหมือนกันนะครับ ผมให้โฮเอาไว้มาสักพักหนึ่งแล้วเพื่อรอนะการตอบรับของตลาดนะครับ มีเฉพาะเวียดนามที่ดูจะมีเปรียบดูจะได้เปรียบจากงานนี้นะที่ตั้งโฮเอาไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ปรับมาเป็น buy นะครับ โดยรวมเนี่ยผู้ชนะในเกมนี้นะครับ ในเกมสงครามนะครับไม่ใช่สงครามส่งด่วนนะแต่เป็นสงครามส่งออกนะฮะในเกมสงครามส่งออกครั้งนี้เนี่ยผู้ชนะยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือประเทศอย่างเกาหลีไต้หวันฐานการผลิตพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่จะต้องไปรวมพลังกันผลิตกับอเมริกา นะครับอินเดียเวียดนามฐานการผลิตใหม่ของอเมริกานะผมยังจะ bet ว่าอินเดียตัวเลขจะออกมาต่ำนะเดี๋ยวรอดู trade deal ของอินเดียถ้าออกมาเป็นอย่างนั้นจริงก็คือ จะมีถ้าพวกการผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเวียดนามอินเดียคือฐานใหม่ของอเมริกาสินค้าไฮเทคก็คือ partner ก็คือเกาหลีไต้หวันดังนั้น Emerging Market ex China นะ TEM ex China เนี่ยน่าจะยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ปรับเวียดนามมาเป็น buy นะจากที่เราโฮไว้ Top Pick นะในตลาดที่ผันผวนก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นกอง KGPIN UH นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยกอง Top Pick ผมก็ ไม่ขึ้นเยอะไม่ลงเยอะนะบวกเล็กน้อยนะครับบางกองก็ลบเล็กน้อยซึ่งก็ตอบโจทย์ที่ตั้งใจเอาไว้นะครับว่า Dynamic Contrarian Portfolio เนี่ยนะครับก็มี KGPIN UH-A ผมเชื่อว่ามีโอกาสนะทำผลตอบแทนได้ดีขึ้นถ้าตลาดผันผวนเพราะว่ามันจะได้รายได้จากการขายออปชันนะปีละ 10% บวกกับ หุ้น Defensive ที่จะทำผลงานดีหากตลาดผันผวนบอนด์เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับก็น่าจะมีการที่ อเมริกาเนี่ยลดดอกเบี้ยในที่สุดซึ่งการลดดอกเบี้ยก็จะมีประโยชน์ต่อ REIT ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น REIT ด้านภาคโรงงานอุตสาหกรรมนะครับภาค Cloud Computing ต่างๆก็ได้ผลประโยชน์แล้วก็ยังมีการเก็บกระสุนเอาไว้ 25% ส่วนเวียดนามที่คงน้ำหนักไว้ 15% ก็คิดว่าเป็นการตัดสินใจพอมองย้อนไปนะก็คิดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วที่คงเวียดนามเอาไว้ปรากฏว่าก็ปลดล็อกนะกลายเป็นผู้ชนะนะในเกมของ Trade War ยกนี้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ Dynamic Contrarian Model Portfolio ก็คิดว่ามี position เนี่ยที่พร้อมนะครับสำหรับการลงทุนสำหรับท่านนักลงทุนที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับมาลงทุนกันบนแพลตฟอร์มของ Finnomena ที่สามารถซื้อกองทุนรวมได้ในทุกๆบลจ.และที่สำคัญก็คือเรามีที่ปรึกษาการลงทุนนะครับเกือบ 3,000 ชีวิตนะทั้งที่เป็นพนักงานประจำและที่เป็นที่ปรึกษาการลงทุนที่เราเรียกว่า Financial Advisor เนี่ยพร้อมดูแลท่านนะครับบนแนวคิดของเราว่ามันการลงทุนมันจะไปได้ไกลกว่า ถ้าเกิดว่าเราไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ